สวัสดีครับผม sawan rc นะครับวันนี้ครับผมจะเอารถไถฟอร์ดขับสี่นะครับวันนี้เรามาดันหินคลุกกันบ้างครับ ทำทางเข้าสวนนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องแป๊บนะครับ โอ้โหดันนิ่มๆมากครับ โอ้ยดันดูครับ ครับเราวันนี้เราดันหินคลุกนะครับ ทำทางเข้าสวนนะครับ เดี๋ยวรถสิบล้อเราก็จะได้ เข้าไปเอาของในสวนได้ครับ ดันเข้าไปเลยครับ โอ้ยดันสบายครับตรงนี้ครับ ขับสี่ของเราก็ ทำงานได้ดีมากครับตอนนี้ครับ ก็ขับสองเราไม่ค่อยได้จับนะครับครั้งนี้ครับ <laughs> จับแต่ขับสี่ครับพอดันง่ายกว่าครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะทำขับสี่ตลอดนะครับ ตอนนี้โครงการขึ้นจอห์นเดียร์ครับแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จครับ อ๋อวันนี้เราเล่นฟอร์ดไปก่อนครับ ดันกันเกะกะครับ กำลังเราเหลือเรือครับ กำลังเหลือมากครับ เราวันนี้เราดันหินคลุกกันครับ เดี๋ยวเราปรับให้เรียบครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราทำทางเข้า สวนตรงนู้นครับข้างหน้าครับเดี๋ยวปรับอีกแป๊บครับ ยาเยอะขาดครับ ยาขาดครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทำทางเข้าสวนครับ ตรงนี้ปรับเรียบแล้วครับ โอ้โหแน่นอนจริงๆ ดันเข้าไปเลยครับอ๋อนั่นครับ อืมแรงแรงเหลือๆครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราทำทางเข้าสวนกันครับ นี่ครับทำทางเข้าสวนครับ กำลังติดต่อครับ โอ้โหติดต่อครับ นั่นครับ ไม่เหลือครับ นี่ครับทางเข้าไปครับ ตอนนี้เราสิบล้อเราเข้าง่ายแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โหดัน นอนครับดันเปิดทางเข้าไปเลยครับ เอาละ ตรงนี้เราจะเป็นทางเข้าของเรานะครับ ก็จะปรับให้เรียบนิดนะครับ ไปดันเข้าไปครับ ตอนนี้ดันได้ สโลว์ดีมากครับ เกียร์สโลว์แรงมากครับ กดแบบนิ่มๆครับคันนี้ค่อนข้าง แข็งแรงครับ การทำงาน บังคับง่ายครับคันนี้ครับ ไม่ไม่ปูดปาดนะครับ ไม่กระชากครับคันนี้ครับดูครับการดันนะครับก็จะ ดันได้ดีครับ นั่นครับโอ้ยกำลังครับกดมาครับไม่ต้องกลัวครับ นี่ เคย speed ไหม้ไปทีครับคันนี้นะครับ ก็เอาเปลี่ยน speed มาก็จบครับ ปรับอีกแป๊บนะครับก็เสร็จภารกิจของเราวันนี้ครับ นั่นครับดันสบายครับ นี่ ทำทางเข้าสวนไปครับ ดันไปนะครับ เรียบร้อย เก็บทางเข้าเรียบร้อยแล้วครับ เรียบแล้วครับเดี๋ยวปรับตรงโคนต้นไม้อีกแป๊บครับ ก็ สบายครับ นี่ครับต้นไม้ตรงนี้นะครับ ต้นไม้หญ้าเยอะขาดครับไม่ต้องกลัวครับ กำลังเรานะครับเหลือๆครับ ก็เสร็จภารกิจของเราวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปครับกลับบ้านครับ